แล้วว่าอนิจจาความรัก พึงประจักษ์ดังสายน้ำไหล ตั้งแต่ในเชี่ยวเป็นเกลียวไป ที่ไหนเคยจะไหลคืนมา ความรักที่ซับซ้อน พร้อมด้วยเรื่องราวที่ซ่อนเร้นกำลังจะเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาทุกท่านณบัดนี้
ชาวชวาโบราณเชื่อกันว่า ยังคงมีสี่เมืองที่สืบเชื้อสายมาจากเทพยดา ซึ่งสี่เมืองนี้ได้แก่ เมืองกุเลปัน เมืองดาหา เมืองกาหลัง และเมืองสิงหสาลี ซึ่งเมืองกุเลปันและเมืองดาหา ได้มีการหมั้นหมายพระโอรสและพระธิดาไว้ด้วยกันตั้งแต่ยังเล็ก ณ เมืองกุเลปัน ซึ่งปกครองด้วยท้าวกุเลปันและพระนางยโสธรา มีพระโอรสชื่อนามนามว่า อิเหนา อิเหนาต้องออกเดินทางไปงานศพยายที่เมืองหมันหยา เมืองหมันหยามีพระธิดารูปงามพระองค์หนึ่งนามว่า จินตหราวาตี
โอ๊ะ ไม่ใช่แล้ว ฉันน่ะคือจินตหราวาปี ผู้หญิงที่สวยที่สุดในนครหมันหยา ไม่ใช่จินตหราพูนลาภอะไรนั่นหรอก
เมื่ออิเหนาได้พบกับจินตหราวาตี แล้วได้ตกหลุมรักจินตหราวาตีหัวปักหัวปำ ถึงขนาดไม่ยอมกลับเมือง
เจอคนเนี้ยฟินเลย อยากพบเธอ ต้องพบเธอพบหัวใจลองลองเช็คอินมา อยู่ตรงเนี้ยมองตา มีเธอทุกเวลา นี่แหละที่รอนานคอยมานานเธอคนเดียวไม่ต้องการใคร
จินตหราวาตี เจ้าช่างงามยิ่งนัก คิ้วก็สวย ตาก็สวย จมูกก็สวย ปากก็สวย โดยเฉพาะฟันเนี่ยนะ สวยสวย กลิ่นกายของเจ้าก็ยังหอมยิ่งนัก ฮึม
ลูกพี่ เสด็จพ่อส่งสารมา
อิเหนาลูก ตอนนี้เจ้าอยู่ไหน เจ้ารีบกลับมาเมืองก่อนได้ไหม ตอนนี้แม่ของเจ้ากำลังป่วยหนัก
จินตลาวาตีพี่ต้องไปแล้วพี่จะรีบกลับมาหาเจ้าพี่รักเจ้านะ
ณ เมืองเปลปัน
อ้าว กลับมาแล้วเหรอ พ่อมีเรื่องจะบอกเจ้า
มีอะไรเหรอครับเสด็จพ่อแล้วไหนเสด็จพ่อบอกเสด็จแม่ป่วยเหรอครับ
ถ้าพ่อไม่โกหกเจ้า เจ้าจะยอมกลับบ้านกลับเมืองไหม มัวแต่ไปหลงรักผู้หญิงคนอื่น เจ้าน่ะมีคู่หมั้นอยู่แล้วนะ ตอนนี้พ่อว่าได้เวลาแล้วที่เจ้าจะแต่งงานกับบุษบา คู่หมั้นที่เจ้ามั่นหมายมาตั้งแต่เด็ก
ฮะอะไรนะ ทำไงดีนะจะให้เราแต่งงานกับคนที่เราไม่เคยเห็นหน้าเขาเนี่ยนะ หน้าตาจะเป็นไงก็ไม่รู้ หนีไปเที่ยวป่าดีกว่าแต่ถ้าไปแบบนี้คงไม่สนุกปลอมตัวเป็นโจรป่าดีกว่าน่าเร้าใจกว่าเยอะ
ระหว่างทางอิเหนาได้รบกับท้าวปัญจลกันกับท้าวปักมาหยัน แต่เนื่องจากทั้งสองกลัวพ่ายแพ้ จึงยกนางมาหยารัศมีกับนางสุตารวาตีให้อิเหนา
ตอนนี้ฉันยังไม่มองใคร ไม่รู้จะมีแฟนทำไม ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า ตอนนี้ฉันยังไม่มองใคร โสดนี้ดูจังสบายไม่รู้จะมีแฟนทำไม ฉันรักเอาไว้ก็ดีนะ เสด็จพี่เดี๋ยวน้องนวดให้
น้ำดีกว่าค่ะเสด็จพี่ ผลไม้ดีกว่าค่ะ
นวดดีกว่าค่ะ
ผลไม้ดีกว่าค่ะ
น้ำดีกว่าค่ะ
แตงโมแตงโมแตงโมไหมคะเสด็จพี่
นวดดีกว่าค่ะ
เธออะไรอยู่นี่เธอแตงโมมันใหญ่จนฉันไม่ออกไปหมดแล้วเนี่ย
มันแน่นออก ใจต้องยกออก อยู่อย่างนี้ทำยังไงก็ยิ่งจะชอบ
น้องได้ทุกคนไม่ต้องแย่งกันผลไม้ของน้องก็หวานหวานน้ำก็เย็นชื่นใจส่วนน้องก็นวดเก่งเก่งพี่เนี่ยรักน้องทุกคนเลยนะ
ตอนนี้อิเหนามีความสุขมาก จนลืมเรื่องสำคัญไป ณ เมืองดาหา ซึ่งปกครองโดยท้าวดาหาและพระนางดาหลาวาตี มีพระธิดารูปงามนามว่าเจษฎา
บุษบาประกายตาสดใส
สวัสดี ฉันชื่อบุษบานะ ฉันเป็นผู้หญิงที่สวย หุ่นก็ดีดี ผิวก็ขาวขาว ผู้ชายทุกคนล้วนแต่ตกหลุมรักฉัน นี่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 ดูแขนฉันสิ แขนฉันเล็กไหม ไม่มีไขมันส่วนเกินเลยแม้แต่นิดเดียว เรื่องที่อิเหนาได้ไปอยู่กินกับจินตลาวาปี มาถึงหูท้าวดาหาร ท้าวดาหารจึงโกรธมาก
อิเหนากล้าดียังไงถึงมาทำอย่างนี้ได้ แบบนี้มันหยามไม่ชัด ข้าจะประกาศต่อหน้าทุกคน ไม่ว่าใครจะมาขอลูกข้า ข้าก็ยินดีจะยกให้ ทหารไปประกาศให้ทั่วทุกเมืองว่าใครจะมาขอลูกข้า ข้ายกให้หมด
เรื่องนี้ได้ยินไปถึงท้าวจรกา ชายหนุ่มรูปชั่วตัวกรรม
ท่านจรกาท่านจรกาข้าได้ข่าวว่าเมืองดาหา มีพระธิดารูปงามองค์หนึ่ง นามว่าบุษบา ตอนนี้กำลังประกาศหาคู่อยู่ ท่านสนใจไหมสนใจไหม
อ้าวสนใจสิ เจ้าเป็นคนนำบุษบามาให้ข้า
ขอรับ
เมื่อเวลาผ่านไปจึงได้รูปบุษบามาสองรูป คือบุษบากำลังตื่นนอนกับตอนแต่งองค์ทรงเครื่อง แต่องค์ปตาลกาหลาแค้นอิเหนา จึงให้บทเรียนแก่อิเหนาโดยการทำให้บุษบาที่แต่งองค์ทรงเครื่อง ไปตกใต้ต้นไทรที่เมืองกะหมังกุหนิง เมื่อวิหยาสกรรมเห็นเข้าจึงตกหลุมรัก
ดูสิทุกคน หญิงนี้งามยิ่งนัก ข้ารู้สึกว่าข้ากำลังตกหลุมรักนาง เสด็จพ่อ หญิงนี้งามยิ่งนัก ท่านจะช่วยขอหญิงนี้ให้ลูกหน่อยได้ไหม
ท้าวกะหมังกุหนิงได้ส่งสารไปขอนางบุษบา แต่จรกาได้ขอนางบุษบาไปก่อนหน้านี้แล้ว วิหยาสกรรมกินไม่ได้นอนไม่หลับ
เหงา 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 เหงา
ไม่ได้การแล้ว หากเป็นแบบนี้ต่อไป ลูกข้าอยู่ไม่ได้แน่นอน ข้าต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว
ท้าวกะหมังกุหนิงจึงคิดว่าต้องทำศึก เพื่อที่จะแย่งชิงนางบุษบามา
ลูกพี่ เสด็จพ่อส่งสารมา
อิเหนา เจ้าชักจะเหิมเกริมใหญ่แล้วนะ จะต้องมาช่วยพ่อรบที่เมืองดาหารเดี๋ยวนี้ ถ้าหากเจ้าไม่มาตัดพ่อตัดลูกกันไปเลย ถ้าพ่อตายก็ไม่ต้องมาเผาศพพ่อ
หากพี่ไปพี่คง ไม่กลับมาแน่ น้องไม่ยอมให้พี่ไปหรอก
พี่ต้องไปจริงๆนะ สัญญาว่าจะรีบกลับมา พี่จะกลับมาหาน้องแน่นอน
พี่สัญญากับน้องแล้วนะ
จ้ะพี่สัญญา
เมื่ออิเหนามาถึงเมืองดาหาร จึงรบกับท้าวกะเหมาหมิง
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครเอ็งจะหนาว
ไอ้พวกไทยเลวฟังกู สู้เข้าไป อย่าถอย อย่าถอย ใครถอยกูจะตัดหัวมัน
เมื่ออิเหนาชนะศึกจึงรีบไปเข้าเฝ้าท้าวดา
อย่างนี้ใครๆก็เรียกไอ้หล่อ
ทันใดนั้น อิเหนาได้พบบุษบาก็ได้ตกหลุมรักตั้งแต่เห็นหน้า ในขณะที่อิเหนากำลังเข้าเฝ้าท้าวดาหาร จรกาก็เดินเข้ามา
แกเป็นใครอะ
น้องรู้ไหมว่าน้องสวยเหลือเกิน พี่ไม่เคยรักใครเท่าน้องมาก่อนเลยนะ
พี่จรกาพี่จรกาน้องมีอะไรจะบอก ฉันรักเธอเพ้อหาจนหน้าแห้ง สุดแสยงสุดสยิวหิวกระหาย แม้อกหักรักนี้ขี้แตกตาย ฉันยอมอายตายคาขี้ดีกว่าเอ่ย
ซื้อเลยน้องบุษบา เจ้าหมดใจก่อนเหลือเกิน
ไม่ได้การละ ทำไปทำอะไรสักอย่าง ตั้งแต่ตอนนี้บุษบาต้องเป็นของมันแน่
โอ๊ยทำไงดีเนี่ย ทำไมมีแต่คนรักคนหลงฉัน
อิเหนาจึงวางแผนจะเผาเมืองเพื่อชิงตัวนางบุษบาไป
นี่จะทำอะไร ลักพาตัวน้องมาทำไม ทำไมทำแบบนี้อ่ะ
ไม่เป็นไร ไม่ต้องกลัวนะ พี่จะดูแลน้องเอง พี่ไม่ทำอะไรน้องหรอก
จะดูแลเธอจนกว่า ที่ฟ้าของเธอสดใส ที่เมฆฝนยังไม่พ้นไป ขอเป็นคนข้างข้างเธอ
โอโอ อาโอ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  อา โอโอโอ อาโอ อา อา อาโอ เช้าวันใหม่ อิเหนาต้องรีบกลับเมืองดาหา เพื่อไม่เป็นพิรุธว่าตนเป็นคนลักพาตัวนางบุษบาไป
บุษบาพี่ต้องไปแล้ว
พี่จะเสด็จไปไหนเพคะ
พี่ต้องรีบกลับเมืองดาหา เพื่อไม่ให้ใครสงสัยว่าพี่ลักตัวน้องมา
พี่ไม่ไปไม่ได้เหรอ
ไม่ได้พี่ต้องไปแล้ว
ทิ้งกันไปทำไม ไว้ โลกมันแตกสลายนาทีที่ไม่เหลือเธอ
ณ เมืองดาหา
บังอาจใครมันบังอาจลักพาตัวลูกสาวสุดที่รักของข้าไป ถ้าข้ารู้ข้าจะซื้อหัวหมูมาต้มให้มันกิน เข้าใจไหม
ข้า ข้าไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ข้าไม่ได้ทำจริงๆ ข้าไม่ได้ลักพาตัวน้องไปไว้ที่ถ้ำนะ ข้าไม่ทำอะไรเลย
ข้าขออาสาไปตามหานางสุบาเองครับ ขอบใจมากโจรกา
ขณะที่บุษบารออิเหนากลับมา องค์บตาและกาหลาจึงเห็นว่าเป็นเวลาที่ดีที่จะแก้แค้นอิเหนา จึงทำให้ลมหอบนางบุษบาไปไว้ที่เมืองปมอตัน และให้บุษบาปลอมเป็นชายชื่ออุณากัน
อุ๊ย เปลี่ยนชุดเสร็จแล้ว อารมณ์ดีจังเลย ข้าจะเป็นผู้ชายอีกนานไหมเนี่ย เมื่อไหร่นะที่ข้าจะได้พบกับอิเหนาสักที คิดถึงมากมาก
อุณากันได้เดินผ่านทัพของอิเหนา
ข้าสงสัยว่านั่นคือบุษบา หันทัพกลับแล้วตามชายคนนั้นเร็ว ขอรับเจ้านาย
อิเหนาตามไปดูอุณากัน และได้เห็นอุณากันอาบน้ำ
เอื้อนั่นมันบุษบา
อิเหนา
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 ฟ้าดลบันดาลให้เรามาพบ ฉันได้มาเจอ หรือโชคชะตาได้ขีดเอาไว้ ให้มาหัวใจรักมันเพียงเธอ
ณ เมืองหมันหยา นางทั้งสามโศกเศร้าเสียใจมาก เพราะคิดว่าอิเหนาจะไม่กลับมาแล้ว
ไม่เจ็บอย่างฉันใครจะเข้าใจ ว่ารักน่ากลัวเท่าไร มีคนที่เขามาดีมากมาย แต่สุดท้าย
พี่เหนาคงไม่กลับมาแล้วล่ะ น้องคิดไว้แล้วว่าพี่ต้องไม่กลับมา ผู้ชายนี่เชื่อถือไม่ได้จริงๆ
ผัวฉันหาย เหลือแต่ไฟเช็ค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 
ทุกคนพี่กลับมาแล้ว
เสด็จพี่กลับมาแล้ว อิเหนาได้แต่งงานกับนางทั้งสี่และอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเสมอมา
จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ